ข่าวว่าคุณช่อพรรณิกาวานิชอดีตผู้บริหารพรรคอนาคตใหม่ หรือว่าผู้ทรงอิทธิพลของพรรคประชาชนพรรคก้าวไกล ที่ออกมาพูดว่าแนะนำให้พรรคประชาชนถอนญัตติหรือว่าถอนชื่อ ที่มีอดีตนายกทักษิณชินวัตรเข้าในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตามภาพที่ผมแนบมาให้ดูนี้นะครับ ทั้งที่บอกว่าสั่งถอยหรือว่าแนะนำให้ถอดชื่อทักษิณออก ถ้าพรรคประชาชนทำตามเช่นนี้นะครับหมายความว่าถอดชื่ออดีตนายกทักษิณออกในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ มันก็เหมือนกับว่าคุณช่อพรรณิกานี้มีอิทธิพลต่อพรรคประชาชน หรือว่ามีอิทธิพลต่อผู้บริหารพรรคประชาชน ต่อการตัดสินใจของพรรคประชาชนในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารในครั้งนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงแล้วมันจะมีกลายเป็นว่าคุณช่อพรรณิกานี้เป็นผู้มีอิทธิพลเหนือ หัวหน้าพรรคประชาชนคือเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือครับ ถ้าเป็นเช่นนั้น นอกจากจะมีอิทธิพลเหนือ อำนาจการตัดสินใจของเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้บริหารพรรคประชาชน มันจะกลายเป็นว่าคุณช่อพรรณิกานี้ครอบงำพรรคประชาชนได้ไหมครับ ถ้า เป็นเช่นนั้น พรรคประชาชนจะมีความผิดไหม คุณช่อจะมีความผิดไหม พรรคเพื่อไทยจะมีสิทธิ์หรือว่ามีโอกาสที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคประชาชนในฐานะที่ปล่อยให้คนนอก คือคุณช่อพรรณิกาวานิชนี่แหละครับ ครอบงำพรรคประชาชนไหม เพราะถ้าเทียบกันจริงๆแล้วระหว่างคุณช่อพรรณิกากับอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับ ผมว่าสถานะแตกต่างกัน คุณช่อพรรณิกานี้ถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตหลังจากยุบพรรคอนาคตใหม่ ถ้าใครไม่เชื่อผมตรงนี้ฝากไปค้นคว้าดูก็ได้ครับ มีหลักฐานเยอะแยะปรากฏในโลกโซเชียลครับ คุณช่อพรรณิกาวานิชนั้นถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีพครับ ถ้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือว่ามามีอิทธิพลมาแสดงความเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคประชาชนนี่ถามว่าจะเป็นการครอบงำพรรคหรือว่า ก้าวก่ายการบริหารพรรคประชาชนหรือไม่อันนี้ฝากไว้นะครับ แต่ ในทางตรงกันข้ามอดีตนายกทักษิณชินวัตร ไม่มีคำสั่งไม่มีความผิดที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือว่ามีอิทธิพลทางการเมืองได้นะครับ แล้วถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วถามว่าใครจะมีความผิดมากกว่ากัน ระหว่างบุคคลหนึ่งถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต แต่อดีตนายกทักษิณนั้นไม่มีตัดสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ฝาก ด้อมส้มทั้งหลายด้วย ถ้าแย้งความคิดผมตรงนี้ก็เอาหลักฐานมาดูครับเปิดหลักฐานกันดูเลยก็ได้ไม่มีปัญหาครับ